หนูว่าชอบจับผมคนอื่นมากหนูชอบจับมาก จับจนแบบโดนพี่เชอร์ดุไปแล้วรอบนึงนะคะ ใช่แบบมีความฝันที่อยากจะจับผม member ให้ครบทุกคนนะคะโอ้ยผมเจนิสจับบ่อยมาก เป็นคนที่จับบ่อยมาก เพราะว่าตอนถ่ายไปลองบางทีแบบไม่มีอะไรทำก็ชอบไปจับผมเจนิสแล้วเจนิสก็ไม่ดุนะ ผมพี่แก้วสวยมาก ก็เลยแบบ เอ้ยพี่แก้วขอจับผมได้ไหมคะอะไร พี่แก้วก็เอาดิเอาดิเลย คนที่หนูไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่นะคะแบบไม่ค่อยกล้าเลยอะพี่ไข่มุก <laughs> พี่ไข่มุก พี่เป้ก็ไม่ค่อยกล้านะเอาจริง
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I R E I E I
กิดะออกแล้วนะคะ เวลาแบบต้องพูดชื่อเพลงแล้วหนูไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วชื่อเพลงมันคือเพลงสกิดะสกิดะสกิดะใช่ไหมคะ แต่เวลาพูดแล้วมันแบบสกิดะสกิดะสกิดะ หนูยังไม่รู้ชื่อเพลงภาษาไทยเลยค่ะ หนูต้องแบบเปิดดูอีกรอบว่าชื่อเพลงว่าอะไรไม่เป็นไรขี้เกียจเปิดแล้ว <laughs> เป็นท้อแท้ เป็นแท้ท้อ ใช่สุกี้น้ำเพลงชื่อภาษาไทยนะ ชื่อว่าสุกี้น้ำตึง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 สุกี้น้ำ <laughs> มันเหนื่อยนะ เวลาต้องพูดแบบสุกิดะสุกิดะสุกิดะเพราะแบบตอนไปเดินสายโปรโมทใช่ไหมหนูลืมโปรโมทแบบเพลงสุกิดะหนูไม่รู้ว่าต้องหรือเปล่านะแต่แบบเวลาแบบสมมติฝากเพลงเงี้ยก็จะแบบจบที่แบบดีอะแล้วหนูก็จะลืมไปเลยว่าสุกิดะกับ Only Today เราต้องฝากเลยหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เพิ่งมาคิดได้ตอนที่แบบวันสุดท้ายที่หนูเดินสายแล้วก็เฮ้ยลืมเลยอะ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครทักท้วงนะเพราะงั้นนะคะทุกคนสกิดะสกิดะสกิดะนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับความขี้ลืมของหนูในวันนี้สกิน้ำนะคะใน theater เหรอ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน แต่แบบตอนที่ brief กันทั้งหมดอะอ่าทีมงานเขาก็แบบแซวมาว่าแบบอย่าลืมพูดเพลงสุกี้น้ำนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ตอนก่อนจะพูดว่าเออเดี๋ยวมีแบบเราต้องแบบพูดถึงแบบสุกี้น้ำด้วย แล้วก็มีแบบ Only Today นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ หนูก็เลยติดสุกี้น้ำมาแต่หนูก็ยังไม่รู้นะคะว่าแบบมันคือยังไงแบบเพื่อนๆเขาก็เหมือนจะ get แต่หนูไม่ get แต่ก็นั่นแหละสุกี้น้ำนะคะคุยกับปันเรียบร้อยแล้วแบบพอรู้เรื่องก็เลยแบบทักไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนปันนอนดึกอยู่นะเออก็เป็นห่วงแพนด้าแดงเป็นแม่หนูหนูชอบเรียกแม่หนูว่าแพนด้าแดงเพราะว่ามีช่วงหนึ่งแบบแม่ชอบไว้ผมสีแดงอะตอนนั้นก็เลยแบบชอบหนูว่าชอบจับผมคนอื่นมากหนูชอบจับมากจับจนแบบโดนพี่เชอร์ดุไปแล้วรอบนึงนะคะก็หนูว่าชอบชอบจับผมคนอื่นมากก็เลยแบบชอบจับผมแม่แล้วก็บอกแม่ว่าแบบแม่เหมือนแพนด้าแดงเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบชอบไปจิ้มจิ้มผมพี่เป้เขาไม่กล้าไม่กล้าแบบไม่กล้าจับแบบจับตรงๆเดี๋ยวพี่เป้ดุอะ เพราะแบบเวลาที่นั่งอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยหนูก็ชอบแบบไป กระจกกระจกกระจกนิดนึง <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องให้หนูกอดใครหนูกอดตัวเองค่ะไม่ได้เจอ member เลยนะคะให้หนูไปกอดใครกอดตัวเองอยู่เนี่ยอันนี้ใช่แบบมีความฝันที่อยากจะจับผม member ให้ครบทุกคนนะคะจริงๆก็ครบหมดแล้วนะเหลือรุ่นสามเนี่ยแหละ <laughs> มันแบบบางคนผมเขาสุขภาพดีแล้วมันแบบเอ้ยมันดีจริงๆเลยโอ้ยผมเจนิสจับบ่อยมากเป็นคนที่จับบ่อยมากเพราะว่าตอนถ่ายไปลองบางทีแบบไม่มีอะไรทำก็ชอบไปจับผมเจนิสแล้วเจนิสก็ไม่ดุนะก็เลยแบบเอ้ยดีดีดี <laughs> จะดุก็ตอนนี้เนี่ยแหละ <laughs> อยากจับผมรุ่นสามใครคนแรกเหรอยากอะยากจังเลยอะกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่แบบมีหลายคนแบบผ่านเข้ามาในเนี่ยหัวฟรู หุยคิดไม่ออกอะคิดไม่ออกอะแบบเยอะเกินไปผ่านเข้ามาในหัวฟรูหมดเลยพี่แก้วก็แอบจับเลย <laughs> เอออีกคนนึงที่หนูกลัวโดนเขาดุอะไรกันอะแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นแบบผมพี่แก้วสวยมากก็เลยแบบเอ้ยพี่แก้วขอจับผมได้ไหมคะอะไรพี่แก้วก็เอาดิเอาดิเลยคุณนุ้ยเคยคุณนุ้ยปกติแบบเวลายืนอยู่ด้วยกันใช่ไหมหนูก็จะชอบแบบงอมเงี้ยมงเงี้ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนียนจับ <laughs> คุณนุ้ยก็ปล่อยให้จับนะคุณนุ้ยจับบ้างมันแบบมันเขี้ยวอ่ะ บอกไม่ถูกแบบผมผมทุกคนมันสุขภาพดีจริงๆนะมีใครให้จับแล้วดุไหมพี่เชอ <laughs> หนูโดนพี่เชอดุคนเดียวเลยค่ะเรื่องจับผมเพราะว่าน่าจะจับบ่อยไปจนโดนดุแหละว่าชอบไปเล่นไงเออพี่น้ำหนึ่ง ยากแต่เอาคนที่หนูไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่นะคะแบบไม่ค่อยกล้าเลยอะพี่ไข่มุก <laughs> พี่ไข่มุกพี่เป้ก็ไม่ค่อยกล้านะเอาจริงเพราะว่าไม่มั่นใจว่าเขาสระผมมาแล้วหรือยัง <laughs> คือประเด็นพี่ไข่มุกอะหนูมักจะได้ยินแบบคือหนูมักจะเห็นทรงผมพี่เขาอะจากเมื่อวานมาจนถึงวันนี้ตลอดเลยอะ <laughs> หนูแบบไม่กล้า ไม่มั่นใจว่าสระแล้วหรือยังนะ นั่นแหละประเด็นพี่เป้หนูก็ไม่กล้าโอ้ยพี่หวานผมสุขภาพดีมากพี่หวานคือแบบสุขภาพดีมากสุขภาพผมดีมากจริงเพราะงั้นพี่ไข่จะเป็นคนที่หนูแบบลังเลในการจับผมนะคะว่าแบบจะดีเหรอจับได้จริงๆเหรอ หุยโมบายหนูชอบจับมากจับบ่อยมากเพราะแบบ โมบายแบบเขาจะแบบมีมีช่วงหนึ่งที่เขาจะต่อผมใช่ไหมก็ชอบแบบไปจับแล้วก็แบบเอ้ยโมบายแบบมันเจ็บไหมอะไรเงี้ยโมบายก็จะบอกว่า มันก็เจ็บนะอะไรจริงหนูก็เลยแบบกังวลในพี่เป้และพี่ไข่นะคะใช่มันหายใจไม่ออกจริงๆก็แบบขอเขาไปแล้วเขาบอกว่ามันเป็นมาตรการของแบบสถานที่ที่เราใช้ซึ่งมันแบบเออมันแบบเป็นข้อตกลงว่าพวกเราแบบใช้คนจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยหายใจไม่ออกค่ะเต้นไม่ได้แบบว่าหายใจไม่ออกแล้วจังหวะแบบช่วงท่อนสุดท้ายอ่ะจริงๆแล้วแบบท่อนน่ะตื้อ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 อะไรแหละจริงๆแล้วมันต้องชี้เป็นแนวตรงใช่ไหมแต่แบบ <laughs> เหนื่อยจนมือเหินขึ้นสูง แล้วพอมาดูแล้วแบบอ๋อเศร้า หนูว่าแบบเอาจริง member เก่งมากที่แบบใส่แล้วก็เต้นไปด้วยกันได้ จริงๆแล้วแบบอยากให้มีชุดเซมเหรอ จริงๆหนูเฉยๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันอ่ะให้นึกถึงเปรียบเทียบทุกคนนะ มันเหมือนตอนไอตากาต้ากับโอโกเอะแล้วก็สามหกห้าเลยค่ะ มันเป็น feeling ที่แบบ เราก็ไม่ได้มีชุดเซมเพิ่มออกมา แล้วเราก็ไม่ได้มี เอ็ม วี เพลงของโอโกเอะไดมอนด์ มันคือแบบมันคือแบบเดิมอะแต่แบบหนูไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแบบจริงๆหนูก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ เพราะมันเป็นเพลงรองอะไรอย่างเงี้ย จริงๆรู้สึกว่าพอมีแบบ dance มันเรียก performance หรือว่าหรือว่า practice นะ dance performance ออกมาหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ดีแล้วนะ ที่แบบเขาทำออกมาให้เราดูเงี้ย ดีกว่าแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ๋ออยากให้มีตอนแบบไม่ใส่แมสเหรอ หนูว่าถึงตอนนั้น member น่าจะลืมท่ากันไปหมดแล้ว <laughs> หนูว่าแบบเอาจริงไม่รู้เลยว่าแบบโควิดรอบนี้มันจะลากยาวไปถึงเมื่อไหร่ เพราะงั้นเราอาจจะแบบไม่ได้เต้นกันก็ได้นะคะ จริงๆหนูไม่ซีเรียสนะ ถ้าเกิดมันจะแบบไม่มีแบบคิดว่า member เองก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะว่าผ่านจุดที่หายใจไม่ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะกำลังคิดอยู่ว่าแบบของ บี เอ็น เค เพลงรองอันไหนที่มี เอ็ม วี ที่ไม่ใช่แบบเพลงประกอบภาพยนตร์ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ บี เอ็น เค ใช้เพลงรองเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เยอะมาก เยอะมากจนแบบนึกไม่ออกแล้ว ใช่ไหมหนูรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแปลที่แบบดีมากค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบฟังแล้วแบบเอ้ยมันน่ารักมากเลยนะอ๋อรีบอนอ๋อมะแต่ว่ารีบอนมันเป็นเพลงที่ของพี่ลีน่าไงฮะหนูรู้สึกว่าแบบเออเข้าใจอยากให้มีเหมือนกัน ใช่เพลงมันแปลดีนั้นหนูก็รู้สึกว่ามันน่าจะแบบดีนะ ถ้าเกิดแบบมันหนูว่ามันน่าจะติดหูนะ เพราะว่าเอาจริงหนูก็ติดหูนะ สิวตรงคางเครียดเหรอ ถ้าเกิดสิวมันจะขึ้นมันขึ้นตรงไหนก็ได้ค่ะ ต่อให้แบบมันไม่ใช่ตรงคางมันก็ขึ้นได้ สิวมันขึ้นได้ทุกที่ อ๋อเต้นหมุนกับใคร เต้นกับพี่เจนค่ะ เต้นหมุนกับพี่เจน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
เป็นเวลานานที่ฉันยังบอกชอบเธอว่าข้างในใจมันรู้สึกอย่างนี้แต่ก็ให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้อยากบอกไปว่าชอบเธอทุกวันแค่นั้นพอ สุกี้ดา ชอบเธอนะ